วางมีดลง ใจเย็นๆวางมีดลงมาคุยกัน มีอะไรเครียดวางมีดลงมาคุยกับพี่ดีเร็ว ต้องการอะไรใจเย็น ต้องการอะไรวางมีดลง หยุดหยุดบอกให้หยุด หยุด บอกให้มึงหยุด
มีดออกเอามีดออก
เหยียบลูกเหยียบลูกเหยียบลูกพลิกตัวพลิกตัวเลยพลิกตัวพลิกตัว พลิกตัวพลิกตัว
ขอกู้ภัยหน่อยมีการยิงขอกู้ภัยขอกู้ภัยขอกู้ภัย
เดี๋ยวขอกู้ภัยด่วนเลย
โอ้
ทูนิเก้ทูนิเก้
เนี่ยอยู่ดีๆไม่ชอบ
บอกแล้วบ้าบ้าให้ยิงเลย
รัดข้างบน
ตรงไหนเป็น ขาซ้าย ขาซ้าย ตอน